คุณคิดว่าเขมรจะหยุดจริง ๆ หรือไม่ คนไทยรู้ดีว่านิสัยเขมรเป็นอย่างไร ดื้อด้านขนาดไหน เชื่อแน่นอนว่าเขมรจะไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างแน่นอน ด้านอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวไว้ว่า 50-50 อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทางกองทัพไทยก็พร้อมไม่ประมาท พร้อมรับมือทุกสถานการณ์นั่นเอง ในเมื่อตัวพ่อขอเจรจาขอคืนพื้นที่ทั้งหมด ไทยไม่ยอม ถ้าไม่ยอมจึงขอให้เปิดด่าน ไทยก็ไม่ยอมอีก แล้วจะยังไงต่อล่ะทีนี้ ด้านนักข่าวสายทหารผู้อาวุโส คุณวาสนา นาน่วม พูดอย่างชัดเจน เขมรอยู่ในช่วงพักฟื้น เขมรจะกลับมาอีกครั้งเมื่อเขาพร้อมทั้งอาวุธและยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ต่อต้าน F-16 ต่อต้านรถถังประมาณ 1-3 เดือนนั่นเอง นี่คือหมู่บ้านทหารเขมรอยู่ในจังหวัดพระตะบอง ที่ตุพ่อฮุนเซนและฮุนมาเนตจัดทำโครงการขนาดใหญ่หมู่บ้าน 10,000 หลังตามแนวชายแดน จุดประสงค์ในการสร้างคนไทยรู้ดี สร้างไว้เพื่ออะไร ตั้งแต่แย่งชิงเขาพระวิหารไป สร้างชุมชน สร้างตลาด สร้างฐานทหาร ไว้ตีกินแผ่นดินไทยอย่างแน่นอน ยามเกิดเหตุก็จะขึ้นมาช่วยเพื่อน เพื่อนทหารที่อยู่บนสันเขาได้ทันท่วงทีนั่นไง และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางเขมร เพื่อจะทำให้ไทยเรารู้ทันแผนเล่ห์เหลี่ยมของเขมรได้อย่างชัดเจน เตรียมป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลัง ก็งานนี้แหละ แหม่